สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ Tutah จาก The Flat Camping นะครับ วันนี้จะมารีวิว Cooler Box ค่ายน้องใหม่ feelfree นะฮะ 25 ลิตรตัวนี้นะครับ ลาย สีเขาเรียกว่าอะไรนะ Desert Camo เดี๋ยวจะมา unbox กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ มีป้าย QC Pass มาด้วยนะงานเนียนงานละเอียดมากเลย เดี๋ยว unbox กันนะครับ นะครับ หลังจาก unbox เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกดูส่วนประกอบของ Cooler Box ตัวนี้กันนะครับ ประทับใจมากเลยนะ มีเขียนคำขอบคุณมาด้วยจาก feelfree Team นะครับ ขอบคุณที่ซื้อสินค้าของเราหวังว่าจะ enjoy กับ Product ของเรานะครับ เราทำ อย่างตั้งใจเก็บ detail ทุกอย่างขอให้ ผจญภัยอย่างมีความสุขเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถังน้ำแข็ง feelfree 25 ลิตรตัวนี้ สามารถ สู้กับคู่แข่งบางค่ายได้หรือเปล่านะครับ ดูขออนุญาตนะครับ ให้ดู ทีละจุดทีละส่วนเริ่มจาก นี่ซีลยางฝากล่องเนาะแล้วก็ภายในนะครับ นี่กว้างมีช่องระบายน้ำมีรูระบายน้ำมาด้วยนี่ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะปิดเปิดน้ำวาล์วน้ำได้ นะครับหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายเปิด นี่แล้วก็มันจะไม่หลุดนะครับ มันจะมีตัวข้างในเกียร์ไว้เพื่อระบายน้ำออก นะครับหมุนขวาปิด นี่เดี๋ยวนี้เรามีสปอนเซอร์มาเป็นผู้ทดลองนะครับ ว่าใครดูขนาดไหน นี่คือสปอนเซอร์ของเรานะครับ สปอนเซอร์เรา นะไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แต่ว่าก็ให้ดูว่าวางขวดสปอนเซอร์ไปแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ก็สปอนเซอร์อีกตัวหนึ่งของเรานะครับ <laughs> เราไม่ได้สปอนเซอร์เลยครับเราชอบกินเฉยๆเราก็เลยมาให้ดู ถ้าเป็นกระป๋องก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูเห็นไซส์คร่าวๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขวดน้ำขวดใหญ่ 1.5 ลิตรล่ะ ก็จะวางปิดได้ไหม1.5 ลิตร จะต้องวางแนวนอนนะครับ วางแนวตั้งไม่ได้ปิดไม่ได้ วางแนวนอนก็จะน่าจะได้ประมาณนี้ นี่ด้านบนนะครับ วางแนวนอนเรียงกันได้ประมาณ3 ขวดนะครับ3 ขวด3 ขวดแล้วก็น่าจะได้ประมาณ2ชั้นก็น่าจะได้ประมาณ6 ขวดนะส่วนกระป๋องนี่ได้ นะครบแพ็คแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเป็นกระป๋องถ้าเป็นขวดเนี่ยก็ ถ้าเป็นขวดที่เล็กกว่า 1.5 ผมว่าน่าจะวางได้พอดี นะ ประมาณนี้นะครับภายใน อัดน้ำแข็งปิดลงไปใน รีวิวของทางบริษัทบอกว่าเคลมว่าอยู่ได้มัน3วันนะครับ4วัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูทีหลังว่าจริงไหมในตอนสถานที่จริงว่าถังน้ำแข็งเช้าเย็นๆยังเย็นอยู่ไหมอะไรอยู่ไหม นี่คือประมาณนี้ครับรีวิวคร่าวๆ เขาบอกว่าตรงนี้ นี่จับดูพื้นผิว สามารถนั่งได้อะไรได้ก็เป็นเหมือนแผ่นยางนะครับ ลองนี้ก็มีความแน่นหนาหนาแน่นแน่นหนาดีครับแข็งแรงดี แล้วก็ตัวมีที่เปิดขวดให้ตรงนี้นี่ที่เปิดขวดนะครับ นี่ตัวล็อกเป็นระบบกดแล้วก็ดึงตัวล็อกลงไปนะฮะ แต่ตอนนี้มือเดียวไม่ถนัดนะครับปิดเลยปิดไม่ถนัดเพราะว่าใช้กล้องถือกล้องอยู่ นี่ประมาณนี้นะครับ ถังน้ำแข็ง feelfree มีหูหิ้วให้ด้วยอ่ะ ด้านหลัง นี่ชอบระบบนี้มากเลยพอเวลาดึงมาตรงกลางใช่ไหมครับ นี่ พอดึงมาตรงกลางปุ๊บ เนี่ย มีตัวล็อกหูให้ มีตัวล็อกหูให้ซ้ายขวาเพื่อทำให้ ดึงสะดวกยกสะดวก นะครับน้ำหนักก็กำลังดีเลยเราถือคนเดียวหิ้วคนเดียวได้สะดวกสบาย ครับ ใครสนใจใครที่ ชื่นชอบการแคมปิ้งการผจญภัยการท่องเที่ยวตกปลาดูนก นะครับก็เป็นของที่จำเป็นต้องมีติดไว้นะวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สินค้าชิ้นต่อไป ที่เราจะรีวิวเป็นอะไรนั้นติดตามชมตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ